ว้าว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 สวนมะม่วงสองเรา วันนี้ จะพาเข้าสวนมะม่วงที่ถ้าเดินผ่านก็ธรรมดา ธรรมดาแหมพอเข้าไปข้างในเอ๊ะมันไม่ธรรมดานี่หว่า ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เป็นมะม่วงที่ไม่เหมือนใครสวนนี้ต้น30ปี ต้นเตี้ย โปร่ง ดกดีแล้วก็ทำแบบ ไร้สารเคมีอันนี้ปลอดภัยสำหรับ เจ้าของสวนแล้วก็ผู้บริโภคด้วย ดูซะก่อนดกขนาดไหนเดี๋ยวปลายเดือนมีนาคมนี้ มารับประทานกันได้นี่ชายามาเยี่ยมด้วยเอ้าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
นะนอกจากชายามิตรชัยมาเยี่ยมที่สวนแล้วนะครับอ้าวมีใครอีกมีสแตมนะสแตมสิงโต ว่านนะสามนักร้องนะก็มาเยี่ยมที่สวนด้วย มาแล้วก็พบกับความอัศจรรย์ ของที่นี่ ต้นตอของมะม่วงนะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็เสียบกิ่งน้ำดอกไม้เข้าไปน้ำดอกไม้มันน้ำดอกไม้สีทอง นอกจากนี้ยังมี มะยงชิด มะปราง กระท้อน อันนี้มีนิดหน่อย มะนาว แต่ว่าที่เด่นๆก็คือ สวนมะม่วงสองเรา ไม่เหมือนใครนี่เห็นไหมอินทรีย์ผึ้งยังมาอยู่เลยเพราะว่าที่นี่ปลอดภัยไร้เคมีเพราะนั้น คนกินนี่มั่นใจได้ดูผึ้งซะก่อนดูผึ้งซะก่อนหลังเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่ด้วย ถ้าที่ไหนไม่ปลอดภัยผึ้งจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นสิ้นเดือนเชิญนะครับที่สวนมะม่วงสองเราตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีของเรานะครับโทรศัพท์มาสอบถามแอดมินได้นะครับหรือว่าจะโทรไปที่เจ้าของสวนก็ได้ ปลายเดือนมีนาคม 2564 นี้นะครับแก่แล้วนะฮะมะม่วงมาที่สวนได้เลยนะครับซื้อที่สวนราคาพิเศษนะอ่ะยังไงอย่าลืมนะครับพี่น้องชาวสิงห์บุรีแล้วก็พื้นที่อื่นๆนะครับถ้าอยากจะมาเที่ยววิถีชุมชนนะครับ ติดต่อแอดมินได้หรือว่าเข้ามานี่นะฮะเดี๋ยว พาเที่ยวนะตามจุดต่างๆนะครับ ของชุมชนทองเอนของเรานะครับก็จะมีสวนศิลป์สุขดีสวนสุนีทองเอนสวนมะม่วงสองเราขนมหวานบ้านทองเอนนะถ้าเป็นฤดูอื่นๆนะครับก็จะมีอีกหลายๆที่แล้วแต่ว่าฤดูไหนเหมาะที่จะไปที่ไหนอย่างไรไปทำกิจกรรมอะไรนี่อันนี้คือท่องเที่ยววิถีชุมชนเป็นการท่องเที่ยวแบบพักผ่อน สบายๆนะของคนกรุงเทพพาครอบครัวมาสบายๆนะครับ